ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ แต่เสียงอ่ะอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะเนื่องจากว่าไม่มีไมค์นะครับ วันนี้ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวถ่ายแต่ภาพด้านหลังยังชัดแน่นอน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูที่ดินนะครับ ได้วิวเขาแบบนี้เลย อันนั้นคือเขาปากกว้างมา เดี๋ยวกลับกล้องแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าเสียงไม่ชัดยังไงอันนี้คือต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ครับมีคนส่งที่มาให้ช่วยขายอีกแล้วครับท่าน แล้วก็เป็นแปลงสวยๆนะครับ ที่ติดถนนลาดยาง ถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีพื้นผิวอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตร แต่ว่าถนนจริงอ่ะมันอ่ะอยู่ราวประมาณ แปด เมตร รถยังสวนกันได้นะ แต่ว่าด้านข้างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทางดินนะครับผม ไฟฟ้ามีนะครับ น้ำประปามีอยู่หน้าแปลง มีไฟสว่างสองทางด้วย อินเทอร์เน็ตมีครับ แปลงเนี้ยข้างหน้าที่วิวเขาที่เราเห็นเมื่อกี้คือทิศเหนือนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีแนวเขตล้อมรั้วเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายมีบ่อเอาไว้หนึ่งลูกนะครับผมอ่าอันนี้ให้ชมก่อน เนื้อที่ สามร้อยห้าสิบ ตารางวาครับ ราคาขายเนี่ย หกแสนห้าหมื่น บาท เขาฝากขายมาที่ถมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ มีชาวบ้านข้างเคียงอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ แต่ชาวบ้านแถวเนี้ยเป็นพื้นที่เอ่อเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นคือเขาก็จะมีแบบปลูกพืชนะครับทำไร่ทำนา แล้วก็จะมีลักษณะแบบเลี้ยงสัตว์ อย่างเช่นเลี้ยงวัวนะครับ บ้านหนึ่งก็อาจจะประมาณสักสิบกว่าตัวอะไรเงี้ยแถวๆนี้นะครับผมก็จะได้วิวเขาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวไปเรื่อยๆนะครับ แต่ด้วยความที่อุปกรณ์วันนี้มาแบบมีน้อยชิ้นมานะครับ เดี๋ยวจะมีภาพบินโดรนเสริมให้นะครับ ดูวิวสวยๆแล้วก็บรรยายไปด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ในเขตของชุมชนครับ ซึ่งที่เนี่ยครับจะเป็นชุมชนของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณเขตนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่นะครับ พื้นที่ไม่เปลี่ยวเลย เพราะว่าเขาจะมีไฟสว่างสองทาง แล้วก็มีเพื่อนบ้านติดๆกันอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ แล้วก็แถวเนี้ยครับเรื่องของสาธารณูปโภคเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น พวกน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าผ่านมีไฟสว่างสองทางมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผม แล้วสำหรับแถวนี้ครับส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกเลยว่าพื้นที่ส่วนมากแล้ว เป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ก็จะมีชาวสวนชาวไร่ชาวนาที่อยู่บริเวณเขตนี้ และบางบ้านเนี่ยเขาก็จะมีเลี้ยงวัวบ้างนะครับ ก็เป็นลักษณะของวัวเนื้อประมาณสิบกว่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใช้ชีวิตแบบว่าไม่ใช่ในตัวเมืองจ๋าที่นี่ถือว่าเหมาะสมนะครับ แต่ว่าก็ต้องรับให้ได้ว่าชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็จะเป็นชาวเกษตรกรรมเกษตรกรนะครับผมก็เหมาะสำหรับการที่อยากจะมาปลูกสร้างบ้านห่างไกลจากตัวเมืองนะครับ อยากอยู่ในชนบทบ้าง อยากใช้ชีวิตแบบว่าทำสวนแบบมีพื้นที่มีบริเวณ แล้วก็สามารถที่จะ ทำปลูกต้นไม้ได้นะครับ เพราะว่าข้างหลังท้ายของแปลงเนี่ยครับเขาก็จะมีขุดสระเอาไว้ให้แล้วหนึ่งลูก ซึ่งเวลาน้ำที่ได้เนี่ยก็จะได้มาจากน้ำฝนนะครับ แต่ว่า บางบางครั้งเราก็จะมีแบบน้ำซึมออกมาบ้าง ก็บ่อลูกนี้อย่างที่บอกครับ ก็น่าจะอยู่ราวประมาณสัก ผมตีเอาแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ อยู่ราวประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบ วานะครับ ส่วนความลึกนะครับ ก็จะอยู่ราวประมาณสัก สอง เมตรนะครับ ก็ถือว่าสามารถที่จะใช้น้ำนะครับ ปลูกต้นไม้ได้อะไรได้นะครับ แล้วก็แปลงเนี่ยข้อดีเลยก็คือว่าเขาถมไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อที่ สามร้อยห้าสิบ ตารางวาเขาขาย หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจราคาเนี่ยเขาฟรีโอนด้วยนะครับผม แล้วก็อันเนี้ยครับตัวเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดนะครับ ตัวหน้าแปลงเนี่ยจะเป็นทางด้านของฝั่งทิศเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราปลูกสร้างบ้านเนี่ยเราหันหน้าออกไปข้างหน้าได้เลยนะครับ พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบถมไว้แล้ว ด้านหลังก็จะเป็นบ่ออย่างที่บอกเลยนะครับ ในส่วนของที่เป็นบ่อเนี่ยเขาจะทำเป็นลักษณะเป็นสเต็ปเอาไว้สามชั้นนะครับ สามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าบ่อน้ำลูกเนี่ยมันจะลึกแล้วก็พรุบลงไปข้างล่างเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะมีสเต็ปเป็นขั้นบันไดอยู่นะครับผม เอาเป็นว่าแปลงนี้การเดินทางตลอดเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นถนนลาดยางหมดเลยนะครับ ห่างจากตัวจุดสถานที่สำคัญใกล้เคียงของแถวนี้ก็จะเป็นวัดเขาปิ่นทองที่ชาวบ้านแถวเนี้ยเขา ทำบุญไหว้พระกันก็เป็นที่วัดเขาปิ่นทองนะครับ ระยะทางเนี่ยอยู่ที่ สาม กิโลเมตร แล้วก็เป็นเส้นถนน สี่ศูนย์สามหก ด้วย ซึ่งตรงนั้นนะครับมันจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครหิวเนี่ย สาม กิโลก็ถึงแล้วนะครับ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แถวนั้นนะครับเขาก็จะมีตลาดนัดค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับ สัปดาห์หนึ่งก็น่าจะอยู่ราวประมาณสักสองครั้งนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะมาอยู่อาศัยชีวิตในชนบทนะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ส่วนใครที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ระยะทางจากกรุงเทพเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ เก้าสิบแปด กิโลเมตร ซึ่งอันเนี่ยผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับผม และถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะเข้าดูแปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางด้านเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แปลงนี้ได้วิวเขาสวยงามเลยทีเดียวเราได้เห็นวิวเขาปากกว้าง ได้เห็นวิวเขาเขียวเขาเสด็จนะครับของแถวๆนี้ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่รายล้อมรอบๆบริเวณเขตนี้ด้วยนะครับผม หกแสนห้าหมื่น บาทกำเงินมาได้เนื้อที่ สามร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ